คันนี้ลูกค้ามาใส่ยางรองแหนบครับ ใส่ยางรองแหนบใหม่นะครับ แล้วก็เอาตัวรัดแหนบออกด้วย แล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปใหม่ เปลี่ยนโช้คหนึ่งคู่ รถดำครับ รถดำ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะที่มาปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ คันนี้ค่อนข้างท้ายสูงมากครับ เพราะว่าเป็นรถดำนะครับ ตัวสูง ช่วงล่าง ลูกค้าทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเปลี่ยนลูกยางปลายแหนบใหม่ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นรถดำครับ รีโวโฟวินครับ สูงใหญ่มาก เท่เลยครับ นี่ฮะ ใส่ลูกยางรองแหนบใหม่ แล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คหนึ่งคู่ อยากจะขับหนึบๆนะครับ ก็ต้องใช้โช้คแกน ยี่สิบ มิลนะครับ โอเค เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ